สวัสดีครับน้องครับพี่เอ๋คนเดิมนะครับวันนี้พี่จะมาอัปเดตข่าวที่เป็นที่ฮือฮามากตอนนี้นะครับใครๆก็พูดถึงกันครับกับการยกเลิกระบบ Admission แล้วน้องครับปัจจุบันเขาจะเอาระบบ Entrance เก่านะครับตอนสมัยพี่นั่นเองนะครับสอบเนี่ยกลับมาแล้วก็มาปรับให้มันเข้ายุคเข้าสมัยและเรียกมันใหม่ว่า เอ็นทรานซ์ 4.0 นะครับคราวนี้พี่จะพูดตรงประเด็นไปที่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับน้องม.4 ม.5 นะครับหรือว่าเด็ก 61 กับเด็ก 62นั่นชื่อรุ่นของพวกน้องนะครับว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างและน้องจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ เอาเป็นว่าข้อดีของมันก่อนเลยดีกว่านะครับการเปลี่ยนแปลงมาเป็นระบบนี้เนี่ยข้อดีที่เห็นได้ชัดเลยนะที่พี่เอกคิดว่ามันดีกับน้องนะครับก็คือเรามีเวลามากขึ้นนะครับถ้าเป็นระบบ admission เก่าเนี่ยมันจะมีการสอบตั้งแต่เดือนตุลาถูกไหมครับเป็น GATPAT ครั้งที่1นะครับตอนนี้เขายกเลิกแล้วครับถ้าเป็น เอ็นทรานซ์ 4.0 ตามข่าวที่มาเนี่ยนะครับ จะมีครั้งเดียวเลยนะครับอยู่ในช่วงเดือนมีนาเพียงแต่ว่าจะมีวิชาไหนบ้างเนี่ยนะครับ สามัญโอเน็ตแล้วก็ GATPAT ยังอยู่ครบไหมนะครับหรือว่าจะมีตัวไหนที่เขาจะตัดออกไหมเนี่ยอันนี้เราจะต้องตามข่าวกันอีกทีนะครับแต่ที่แน่ๆคือมันไปอยู่ในช่วงมีนาแล้วล่ะน้อง คราวนี้พี่จะเน้นไปที่น้องม.5 และน้องม.4 นะครับซึ่งรุ่นของน้องก็คือเด็ก 62 แล้วก็เด็ก 61 นั่นเองนะครับนะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับข้อดีของมันหนึ่งอย่างเลยก็คือเฮ้ยเวลามันมากขึ้นน้องถ้าเวลามันมากขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะค่อยๆเก็บเอาแบบช้าลงนะครับแต่ชัวร์ขึ้นได้นะครับถ้าเป็นตอนสมัยรุ่นพี่น้องเนี่ยนะครับตอนระบบ admission เก่าเนี่ยทุกอย่างจะต้องจบก่อนตุลาเพื่อจะไม่มีเวลามานั่งทำโจทย์กันนะแล้วก็ตุลานี่ก็เอาจริงเอาจังกันเลยในการสอบ GATPAT ครั้งที่1นะครับ น้องเรียนม.5 เทอม2ใช่ไหมครับนะที่จะมาถึงคือม.5 เทอม2นะครับสำหรับน้องม.5 น้องก็สามารถที่จะอ่านล่วงหน้าเรียนล่วงหน้าได้นะครับเอาเนื้อหาของม.5 เทอม2มาดูก่อนได้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดน้องบางคนรู้ตัวว่าม.4 เนี่ยบางทีเนื้อหาเราไม่แน่นตรงวิชาไหนหรือส่วนไหนเนี่ยนะครับน้องก็สามารถที่จะอุดรอยรั่วได้โดยการเอาของม.4 มาทบทวนได้ในม.5 เทอม2นะครับอันนี้พี่เน้นเลยนะฮะคราวนี้พอน้องกำลังจะขึ้นสู่ม.6 มันจะมีช่วงซัมเมอร์อยู่นะครับช่วงนั้นเป็นโอกาสอันดีเลยครับที่น้องจะขยันมากหน่อยในการเก็บเนื้อหาของม.6 นะครับก็เก็บไปเลยครับม.6 เทอม1นะครับหรือฟิตมากกว่าม.6 เทอม2ไปเลยนะครับเอาหนังสือมาอ่านมาทบทวนก่อน พอเข้าสู่ม.6 จริงๆตอนเปิดเทอมนี้สบายมากเลยนะครับ แล้วเราก็จะมีเวลาในการทบทวนเยอะขึ้นมีเวลาในการนั่งทำโจทย์และพี่บอกได้เลยนะครับเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วควรจะจบสักประมาณ ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราก็มานั่งทำโจทย์ข้อสอบเก่ากันเพราะจริงๆแล้วเคล็ดลับของการทำโจทย์ที่ดีนะครับเคล็ดลับของการทำข้อสอบที่ดีก็คือนั่งทำบ่อยๆแล้วเราก็จะทำโจทย์อะไรก็ได้ครับเพราะเรามีทักษะแล้วเราทำมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้เลยนะครับ ที่เป็นห่วงคือน้องอย่าชะล่าใจนะครับเวลามากขึ้นไม่ใช่เราก็สบายๆนะมันเลื่อนวันสอบไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับอย่าชะล่าใจน้องครับเพราะการแข่งขันยังเหมือนเดิมนะครับเราพร้อมมากขึ้นทุกคนก็พร้อมมากขึ้นเหมือนเรานะครับ การเตรียมตัวสอบที่ดีนะครับโดยเฉพาะวิชาคำนวณก็คือต้องมีเวลานั่งทำโจทย์ด้วยตัวเองเยอะๆเลยนะครับ และถ้าน้องทำตามที่พี่บอกเนี่ยพร้อมแน่นอนนะครับส่วนประเด็นที่2เลยนะครับที่พี่ว่าเฮ้ยมันดีก็คือแต่ก่อนนี่นะครับรุ่นพี่น้องในระบบเก่าเนี่ยมีการสอบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเกิดอาชีพใหม่คือน้องต้องแบบเดินสายสอบอะน้องครับนะสอบเยอะไปหมดเลยมันกลายเป็นว่าเราต้องไปโฟกัสหลายๆจุดหลายๆสนามสอบนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับโฟกัสไปเลยที่เดียวนะครับช่วงมีนานะครับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อดีของมันแต่คราวนี้มันมีข้อควรระวังด้วยน้องครับในระบบใหม่ที่เกิดขึ้นนี้นะครับอันดับแรกเลยที่เป็นข้อควรระวังที่พี่แบบว่ากังวลแทนน้องเลยก็คือเฮ้ยน้องต้องตามข่าวอะครับเพราะว่าตอนนี้การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นนะครับตามข่าวใน Facebook หรือเว็บไซต์ของ WEBYTHEBRAIN ก็ได้ถ้ามีอะไรพี่อัปเดตให้แน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างครับน้องครับไอสิ่งที่พี่จะกังวลแทนน้องเลยนะครับก็คือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแสดงว่าข้อมูลเก่าๆปีเก่าๆเนี่ยมันก็ไม่อัปเดตแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าเฮ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับสำหรับน้องที่อยู่ต่างจังหวัดเฮ้ยโควต้าเรายังอยู่ไหมนะครับนะแล้วก็วิชาสอบยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับคณะล่ะคณะที่เราอยากเข้าเนี่ยมันยังอ้างอิงคะแนนจากวิชาเดิมๆไหมนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องที่แบบยังไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเราจะเข้าคณะอะไรเนี่ยต้องรีบค้นหาตัวเองได้แล้วนะครับเพราะว่าคณะที่เราอยากเข้าเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะต้องอ่านวิชาไหนบ้างนะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับพวกพี่ WEBYTHEBRAIN นะครับจะช่วยน้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook ของ WEBYTHEBRAIN นะครับหรือว่าเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับพี่อัปเดตข่าวให้น้องอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งก็คือตอนนี้การสอบเหลืออยู่แค่ช่วงมีนาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะพลาดไม่ได้นะครับเพราะโอกาสแก้ตัวมันน้อยละนะครับแต่แน่นอนนะครับประกาศที่ออกมาตอนนี้ก็คืออาจจะมีการสอบตรงรับตรงนะครับที่หลังจากที่มีการสอบช่วงมีนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เชื่อพี่นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการประสบความสำเร็จเราต้องการจะติดแน่ๆนะครับ ครั้งนี้แหละมีนาครั้งเดียวให้มันติดไปเลยนะครับน้องครับ ฝากน้องนิดหนึ่งก่อนปิดท้ายไม่อยากให้น้องกังวลกันมากนะครับคือการเรียนหนังสือนี่จริงๆก็เหมือนการหัดขับรถ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องรู้เรื่องแล้วเนี่ยน้องทำโจทย์ไปพอสมควรจนกระทั่งน้องเข้าใจจนหมดแล้วเนี่ยก็เหมือนน้องขับรถเป็นละ คราวนี้จะเอารถอะไรมาเราก็ขับได้น้องครับนะเพราะฉะนั้นการสอบจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับจะมีการสอบเป็นยังไงก็ตามเนี่ย คอหลักๆเนื้อหาเดิมๆมันก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยน้องแค่ตั้งใจเรียนขยันทำโจทย์แค่นั้นเอง ทำอะไรน้องไม่ได้ครับระบบนี้